ฝนตก ฝนตกตั้งแต่กลางคืนยันเช้าเลย ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนขับรถชมเมืองค่ะ อันนี้บรรยากาศบ้านเมืองเขานะคะ ไฟแดง อีกตั้งสามสิบเจ็ดวินาที
อะไรสามสิบเจ็ดวินาที
ไฟแดง
เขียวยาง
ยังอีกยี่สิบหก สิบเก้า สิบเจ็ด หก สิบห้า สิบสาม สิบสอง สิบ เก้า
สี่
แปด หก สี่ สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
เขาไปแล้ว ยังไม่หนึ่งเลยเขาไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ
ในเมืองปากเซกลางใจเมือง
กลางใจเมืองปากเซ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดบ้างนะคะ เพราะว่าครึ้มๆฝนตก
ฝนตกคืนฝนตก เรามานี่มาเจอฤดูฝน ต้นฤดูฝนพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา
ถ้าฝนเยอะอีก <laughs> ภาษาพวกนี้
อืมใช่ พรุ่งนี้มีเพื่อนๆไปทำบุญที่ไหนครับ
ที่นี่ก็น่าจะเป็นวัดหลวงไหมเนาะ ใกล้ๆในเมือง
นะ
วัดเมื่อกี้เนี่ยวัดหลวง
วัดหลวงปากเซเนี่ยเนาะ
ใช่แค่โรงแรมอันเนี้ยใหม่
ไม่มีที่จอดหรอ
เออไม่มีที่จอด
ที่จอดนั่นหน้า เออเออ
นี่ก็น่าจะเป็นโรงแรมแต่ว่าร้างไปแล้ว
อืม อุ้ย
ก็จัดงานใช่ไหม ที่นี่มีห้างใหญ่ห้างหนึ่งนะคะ ห้างสรรพสินค้าชื่อ เอ๊ะชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวนะ
เฟสอะไร
เอ่อเฟรนชิพเขามีเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆสองห้องแถวสามห้องแถวด้วยเยอะแยะเลยที่ปากเซนะ แล้วก็เปิดห้างสรรพสินค้าใหญ่ชื่อเฟรนชิพในนั้นก็มีขายเสื้อผ้ามีร้านอาหารเหมือนศูนย์การค้าบ้านเราอะค่ะ แต่ซูเปอร์อ่า food เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นสินค้ จากบ้านเราทั้งหมดเลย เดินบรรยากาศในห้างของปากเซเหมือนเดินอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ มีแต่สินค้าไทยล้วนๆเลย
แมนบอ
แมน
วันนี้ได้ไกด์หนุ่ม
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีขับรถพามาเที่ยว จากฝั่งอุบลมาปากเซ ฝั่งอุบลถ้าข้ามข้ามช่องด่านช่องเม็ก
วังเต่า
แล้วก็มาด่านช่องเม็กประเทศไทยนะคะ แล้วก็มาด่านวังเต่าประเทศลาวปากเซ ค่าใช้จ่ายก็ลงไว้ที่ในเฟซเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายหยุมหยิมมาก เอารถเข้าหยุมหยิมมากค่ะ แต่ว่าสะดวกเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราก็ขับรถไปชมเมืองได้ อ่าเราก็ต้องเช่ารถ เพราะว่าที่นี่รู้สึกว่ารถสามล้อรับจ้างอะไรไม่มี เหมือนไม่เห็นนะ
หาย
เหมือนไม่เห็น
หายไปหมดเลยรถสกายแล็บพวกสกายแล็บไม่เห็นเลยนะ
ใช่ไม่เห็น
ก่อนนี้ยังเห็นอยู่ตั้งแต่โควิดมานี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง นี่โรงแรมวีโฮเทลนี่ก็น่าพัก ที่จอดรถน่าจะมีอยู่ข้างหลัง
ใช่ไหม
ใช่
ไหนสะพานตรงไหนวะ
สะพาน
วัดภูเนี่ยสี่สิบกิโลวัดภูเนี่ยเส้นทางเนี่ยวัดภูเนี่ยที่จะไปวัดพระเพ็ญ
อืม
อ๋อวัดภูไปจากนี้นะไรนี่ตกลงข้ามสะพานไปทางไหนจำได้ไหม
เอ๊ะข้ามสะพานมันน่าต้องเลี้ยวไปฝั่งนู้นไหมอะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่น่าจะใช่เส้นนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ไป
ไม่ชัวร์วันนั้นเราวิ่งไปสุดๆมันก็เหมือนจะไม่ใช่แล้วนะ นี่ปตทละ
อ๋อไม่ใช่แล้วเด็ก
ไม่ใช่แล้วนะมันน่าจะไปอยู่ฝั่งเส้นนู้น
นั่นเนาะ
ใช่ ที่นี่น้ำมันไม่ขาดแคลนแล้วนะคะ ปั๊มไหนปั๊มไหนก็มีน้ำมันแล้ว
มาเที่ยวได้เลย
ขับรถมาเที่ยวได้ค่ะ กลับรถค่ะ
ว่าจะเติมน้ำมันจะไปอะไรนะคอดอน
คอนพะเพ็ง
คอนพระเพ็ง
ไม่ได้ไปแล้วค่ะ ฝนตก
ของกินที่นี่ไม่ขาดแคลน
ชิดขวาไว้ ขวาไว้
ไม่ตั้งชีวิตให้เลยงง
เอา
ข้ามสะพานกลับเลยนะ
อ่าใช่จอดก่อนจ้ะ
กลับแล้ว
กลับ อันนี้เสร็จยัง ดูให้หน่อย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วออกเลยจ้ะ
รวดเร็วนะเดินเน็ตที่นี่แรงมากเลย
อ่า ตั้งไปเดี๋ยว ตั้งก่อนไปไหน
เอ่อ
ด่าน
อ่ะวังเต่าด่านเอ่อช่องเม็กโอเค
อันนี้ด่านศูนย์ก่อนช่องเม็กนะ
เอ่อ
โอเค เริ่มต้น
หน้าถนนตรงไปตามถนนหมายเลข
โอเค
สิบสาม เข้าสู่ถนนหมายเลข สิบหก ดับเบิลยู
เอาต่ำไปไหมมันจะ มันจะดับ ดับจ่อย
อ้าวทำไมดับ
เอาขึ้น เพราะว่ามันโดนข้างไง
อ๋อ ภูเขา
พุทธองง
ภูเขา
จริงๆ จี พี เอส ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ มันจะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
ไหน
ข้างๆเนี่ยมันจะหลุดออกมาแล้ว เราไปไหนไม่ถูก กลับโรงแรมไม่ถูก จี พี เอส ช่วยได้มากเลย
แต่ระวังนะ จี พี เอส มันหลอกให้เราเข้าป่าเข้าดงอ่ะ
ไม่แต่เราก็ต้องรู้เส้นทางหลักๆบ้างไง
อ่ะไปทางไหน
ไปเลยค่ะ แล้วนี่นี่ไงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค กลับสู่ประเทศไทย
กลับด่านช่องเม็กค่ะ เที่ยวไม่ได้ค่ะ ฝนตก ตกทั้งวันทั้งคืนเลย เราไป
ว่าจะไป
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สิบหก ดับเบิลยู
เลี้ยวซ้ายเนาะ
จ้ะเลี้ยวซ้ายอันนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สิบหก ดับเบิล
เราไปตั้งหลักใหม่ก่อน ที่นี่เที่ยวไม่ได้แล้วใช่
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้จ้ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ จี พี เอส พาเลี้ยว โอเค
เนี่ยโรงหนังเก่านะ
จ้ะ
น่าจะใช่ ไม่มีเครื่องหมายเลี้ยวหรอไม่ไม่มี
นี่ไง นี่ไงลูกศรเห็นไหมเนี่ย เลี้ยวนี่พอดีเลย
อ่า
ดาวกาแฟ มีดาวกาแฟ มีดาวน้ำ
เราซื้อไอ้ไอ้กาแฟดาว
ดาว
แพทินัมมาใช่ไหม
ใช่แพลทินัม
เออลองชิมดู ขึ้นชื่อ
ตรงนี้
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ถูกแล้วถูกต้อง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สิบหก ดับเบิลยู อีก สี่สิบสาม กิโลเมตร
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานนี่ไง
ใช่ เนี่ยที่เขาซื้อมะพร้าว
ใช่ใช่ ไม่เอาแล้วนะคะมะพร้าว
เออหมดแล้วนี่
หมดแล้วค่ะ เปรี้ยว
ทิ้งไปแล้ว
หมดเมื่อวานนี้แล้ว เปรี้ยวเปรี้ยว
ใครกิน
น้ำกิน
ตัวกินเลย
ใช่
มันมะพร้าวมันอ่อนมาก มะพร้าวยังไม่ได้เนื้อเลย
ฝั่งนี้ตลาดนะคะ ตลาดดาวเรืองค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยมันตลาดไอ้
ตลาด ดาว
มันติดกันนะระหว่างตลาดใหม่กับตลาดดาวเรือง
ใช่ มันติดกันเลย
แต่ที่เขาเขียนว่าตลาดดาวเออใหม่ นี่เรายังไม่ได้เข้านะ
ในจี พี เอส อ่ะ มันจะเขียนว่าตลาด ใหม่ปากเซ แต่ว่าตลาดดาวเรืองใน จี พี เอส หาไม่เจอแล้วนะ
อืม
ใช่ คิดว่ามันเป็นที่มันติดติดกันน่ะ
จริงๆแต่ก่อนนี้ฉันก็เคยเข้าไปนะ มันมีรูป อะไรเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจำไม่ได้แล้ว
เมื่อวานนี้เราเกือบจะได้กินปลาเนื้ออ่อนแล้วเขาตัดหน้าซื้อไป้ก่อน
โอ
แล้วมีขายน้อยมาก
ปลาปากแดง
หกสิบพัน เท่ากับ
ถูกมากร้อยกว่าบาท
อ่า ร้อยกว่าบาท ใช่
ตรงไหมเนาะ
ใช่ ตรง ตรงค่ะ นี่คือสะพานข้ามสะพาน
ไฟแดง
ไม่มีไฟแดงมันเป็นวงเวียน
ซ้ายขวา
วงเวียนแยกวัดใจ
ใช่
อันนี้เป็นวงเวียนปลาโลมา นี่จะไปสะพานแล้วค่ะ สะพานญี่ปุ่น
ถ่ายทอดสด
ใช่
อ่าไม่กันซอยออกจาก
ลืมกดกันสั่น อ๋อ มันเป็นถ่ายทอดสดจากไอ้นี่เลย ยูทูบ นี่ข้ามสะพานแล้วค่ะ
นี่
วันนี้ฝนตกเนาะบรรยากาศฝั่งนู้นมองไม่เห็น
นี่น้ำลาว เราจะกลับสู่ประเทศไทย เพื่อจะเดินทางต่อไปที่สวรรณเขต ตอนแรกคิดว่าเราจะเดินทางไปสารวัน
<chuckles>
ออกจาก อะไรนะ ดอนพระเพ็ง นะ
ใช่ เรากะว่าเราจะเข้าดอนพระเพ็ง
เอ่อ
แล้วก็จะไป ไปสาละวันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันผิดโปร
คายจะไป อะไร อะไรอินน่ะ วังเวียง เพราะว่าเมื่อที่แล้วเราไปหลวงพระบาง เราไม่ได้ลงวังเวียง คราวนี้ว่าจะเอารถไปเองขึ้นทางด่วน ก็ คราวนี้ไปแก้แค้นใหม่ อันนี้สะพานญี่ปุ่นนะ
สะพานญี่ปุ่น
อ่าวันนี้คื้มไปหมดเลย
คือมองไม่เห็นอะไรเลยเลย
เที่ยวก็เลยตัดใจกลับก่อน
แม่น้ำโขงก็มองไม่เห็น <chuckles>
เราจะไปเข้าพรรษาที่อุบลราชธานี
โอที่อุบล
ที่วัดหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวนะ ว่า ให้ เอ๊ะ ประเพณีพุทธเราไม่รู้นะ เพราะว่าเรา
ก็ไปถวายเทียน ถ้าเข้าพรรษานะถวายเทียน
เรา เราเราอุทิศให้กับผู้ล่วงลับอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ ใช่ได้ใช่
ได้ไหม
ได้
ได้
เราก็เอ่ยชื่อให้เขา
ไปทำบุญน่ะ
ไปถวายเทียน อืม เข้าพรรษาเขาให้ถวายเทียน
ใช่ไหม
ถวายเทียน ถวายผ้าไตร
ไปซื้อเทียนเนาะ
ใช่
ซื้อเทียนซื้อดอกไม้แล้วก็ถวาย ทำบุญ อุทิศกับให้กับ ผู้ล่วงลับไปบรรพบุรุษญาติโยม
ดูสิหมอกมากเลย มองไม่เห็นข้างบนเลย <chuckles>
เมื่อวานนี้เราไปเที่ยวพระใหญ่มาก็โอเคสวยดีเงียบนะฮะเพราะว่าเวลานี้มันเป็นต้นฤดูฝน คนก็เลยยัง จริงๆแล้วประเทศลาวเนี่ย เพิ่งเปิด แล้วก็เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ฟื้น ของเงินกีบก็ ปัจจุบันวันนี้ก็ สี่ร้อยหกสิบ กีบต่อหนึ่งบาท ซึ่งเมื่อวานเมื่อสองวันที่แล้วเรามาที่ด่านผมแนะนำนะอย่าไปแลกที่ด่านแต่มันไม่ได้ราคานะมาแลกที่ในเมืองดีกว่าเพราะว่าในเมืองเนี่ย เรทจะดีกว่าเยอะ วันนั้นเราแลกมา สี่พัน บาท เพราะคิดว่า ถ้าเราเที่ยวลาวนะ ผมคิดว่ามันคงไม่สูงไปกว่านี้แล้วแล้วไม่ต่ำกว่านี้แล้วมั้ง
น่าเนาะ
อ่าแต่วันนั้นก็เหลือสี่ร้อยเท่านั้นเอง น้อยมาก แต่จริงๆนะสมัยก่อนนี้เรามาเที่ยวเนี่ยพักโรงแรมคืนหนึ่ง สองแสน ก็เท่ากับแปดร้อยกว่าบาทนะ
ใช่
ทีนี้ก็เท่ากับเหลือสี่ร้อย แล้วแต่เลทแต่ละเลทนะโอ้นี่ขายริมทาง สับปะรดที่นี่ถูกมากนะ เอ่อ
ปลูกเอง
ลูกหนึ่งห้าพันลูกเบลอเลย ห้าพันกีบ ลูกละยี่สิบกว่าบาทแล้วนะถูกมาก
อืม อุ๊ย ระวังวัวนะเนี่ย อยู่กลางถนนเลย ถนนเส้นใหญ่ก็ยังมีวัว <chuckles>
เออนี่ว่าจะเดี๋ยวว่าจะซื้อเบียร์ก็ไม่ได้ซื้ออีก
ยังไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อที่สวรรณเขตก็แล้วกัน โอ้บัว ชอบมาก แต่ท้องไส้ไม่ค่อยดีเนี่ยถนนลื่นมากนะเนี่ย
ลื่น
เพราะฉะนั้นเรามาขับรถที่เมืองลาวเนี่ยอย่าง บ้านเมืองเขา ขับเลนขวา จำไว้เลยขวาขวาขวา
ขวาไม่เท่าไร ต้องระวังวัว ระวังแพะ
แพ้ระวังจักรยานยนต์
ระวังหมา <chuckles>
ระวังจักรยานยนต์ ก็เรียกว่ารถจักร ที่นี่มอเตอร์ไซค์ของเราเขาเรียกรถจักร รถจักร เนี่ยดูถนนมันมากเลย
อืม
อย่างวันต่อย แต่ถนนดีนะนี่เป็นทางด่วนนะ
ใช่
เสียก็ ยี่สิบ ยี่สิบพันกีบ ค่าทางด่วน
นี่เราขาออกเราต้องเสียไหม เสียใช่ไหม?
เสียสิ ออกครับ แต่เราโชคดีนะ
อ๋อ
วันนั้นไม่รู้เอ๊ะมีด่านเก็บสองทีให้เราบอกเอ๊ะจะไปเก็บสองครั้งเหรอไม่ใช่นะครับ เราเราต้นทางมา เสีย ยี่สิบพันกีบ แล้วก็มาเจอด่านที่จะเข้าเข้าตัวปากเซ เราก็นึกว่าจะต้องเสียอีกก็เลยถาม พอดีเรา ไม่ได้คิดไง เราถามไปก็บอกไม่ต้องเสียเอาตั๋วเก่าเอามามา
เอามาคืน
คืนเพราะว่าทางด่วนเขามันก็เหมือนทำธรรมดาเนี่ยชาวบ้านก็เข้ามาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเราเข้าทางไหนไง
อืม
อ่านี่ เดี๋ยว เอ๊ะเป็นขาออก อันนี้ทางด่วนเขานะ
อ๋อหมดแต่หาตังค์อยู่ <laughs> หมดแต่หาตังค์ จะไปเสียค่าทางด่วน น่าจะเป็นในนี่มั้ง
สองหมื่น
สองหมื่นไม่มีแล้วเอาแบงค์ห้าพัน
อ่ะที่ฟ้าที่ฉันให้
ให้เอาเอาไปใช้อะไรเมื่อกี้นี่ไง
นี่ นี่มันห้าพัน
จะห้า ห้า ห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นไปสองหมื่นใช้ไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ก็ไปใช้น้ำเต้าหู้ไม่มีแล้วไปสองหมื่น
ตอนนี้ลงเยอะแยะแบบนี้นี่ แบงค์ย่อยก็ได้
มันต้องนับเอาไง อันนี้หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งแล้วก็ห้าพันต่อไปก็ได้ นับเงิน เขาต้องจ่ายฝั่งไหน
ฝั่งเธออะไร
อ้าว <chuckles>
<laughs> ถามว่าเท่าไหร่ยี่สิบพันซาวซาวนี่ก็เท่ากับยี่สิบใช่ไหม
ซาวเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบพันเข้าก็เสียออกก็เสีย
เฮ้ยสองหมื่นห้าสองหมื่น อ๋อรถใหญ่
สอง ใช่ เจ็ดที่นั่งสองหมื่น
เออ
แปดถึงยี่สิบสองที่นั่งอ่ะ
สองพัน
สองหมื่นห้า
ห้า
เรามานี่เรายังไม่ได้กินปิ้งแพะเลย <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่ปิ้งแพ้นะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เออไม่รู้อยู่ตรงไหน
ตรงนี้เข้าได้
ไม่รู้
นี่ไง รถมันเยอะนะ ตำรวจ
เตรียมจ่ายตังค่ะเตรียมจ่ายตัง
ดูเด้อเด้อไม่มีตัวออกไม่ได้
จ้ะ
อ่า
ใบนี้แหละค่ะ ที่เราจะเอาไปคืนเขาขาออกอีกด่าน ดีนะ เราเป็นชอบช่วงเก็บ ไม่งั้นขยำทิ้งไม่รู้เรื่องเลยนะนะ <laughs>
รถวิ่งเร็ว
ทางด่วนเขาไม่เหมือนทางด่วนบ้านเรานะคะ สองข้างทางก็จะเป็นบ้าน ก็ยังมีวัวยังมีแพะออกมาเดินกลางถนนได้ค่ะ ทางด่วนบ้านเราเดินแบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้เหมือน เหมือน เหมือนลักษณะเก็บค่าผ่านทางมากกว่าเนาะ
ใช่
ที่ว่าใช้ถนนเขาอะประมาณเนี้ย เพราะว่าถนนเขาสร้างใหม่
กล้วยพัก รถวิ่งช้าอยู่เลนเลนขวา รถวิ่งเร็วก็เลนซ้าย ถ้าถ้าเน็ตหมดแล้วก็ซื้อเติมใช่ไหม
ใช่ ใช่ ซื้อเน็ตเติม เติมเน็ต
เอาสิบล้อ
โอ้ รถพ่วง รถพ่วง
สิบล้อเอาไงพี่
รถพ่วงเรายังแซงไม่ได้หรอก
เรา
ยังแซงได้
ฝนตก ถนนลื่นยามค่ำคืนลื่นเหลือใจ ขับรถระวังไว้อันตรายมากมี
ระวังวัวนะ ระวังวัว ดูดิ เลี้ยงเขาเลี้ยงวัวนี่ปล่อยแบบธรรมชาติเกิน ขับเร็วๆไม่ได้นะเสี่ยง
ต้องชดใช้ด้วยนะ
เออ ตัวหนึ่งหลายหมื่นนะทำเป็นเล่นไป <laughs>
รับประกันเราอะไรวะ สองแสนค่าชดใช้
แต่ว่าไม่ได้ประกันวัวนะเฮีย <chuckles>
เออ
ประกันรถเฉยๆนะ
วัวตัวไม่รู้กี่ล้าน
เออ อย่างบ้านเราก็น่าจะประมาณหมื่นมั้ง
โอ้ย
ตัวน้อยๆอย่างเงี้ย
ว้าสองสามหมื่นนู่น
เหรอไม่ได้เป็นตัวน้อยนะ
บางตัวเป็นแสนน่ะเจ็ดแปดหมื่นน่ะ ไม่นะ เอ๊ะเมืองลาวนี่แปลกว่ะ เนื้อกับไม่ค่อยมีเนาะ
ที่ปากเซ
ไม่กินเนื้อ
ไม่ ไม่ค่อยเห็นเนื้อยกเว้นเฝอ เนื้อก็เป็นเนื้อสด ยังไม่ยังไม่ยังไม่แพร่หลาย
อ๋อเมื่อกี้นี้แม่ค้าคนนั้นบอกว่าที่เขาบอกว่าเนื้อเขาหลอก ใช่ไหม
ใช่
ความจริงเป็นหมู
จริงๆแล้วเป็นหมู โอเคค่ะ เราก็จบทริปแค่นี้ก่อนนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ด่าน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ